กระทะรั่วนะครับไม่ได้ใช้งานมานานนะครับ มันไหม้นะครับโดนแบบว่าไป ที่จริงอันดำๆคราบนี้มันขัดออกได้นะครับ มันขัดออกได้อยู่นะครับเดี๋ยวจะมาเอามาทำ มันรั่วนะครับนี่กระทะมันรั่ว นะมีรู สองรูเนี่ย ถ้ามันรั่วนะครับเป็นรูเล็กนะครับ เราก็มาขยายออกนะครับ โดยใช้เหล็กแหลมนะครับ ทิ่มลงไปนะครับ นี่นะครับ ทิ่มลงไปให้เป็นรูใหญ่ๆนะครับ ถ้า กระทะรั่วนะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องเชื่อมเครื่องออกก็ทำได้นะครับ แล้วเราก็ เอา นี่นะครับเหล็กแหลมที่เป็น ตอกกระดุมนะครับที่เป็นตอกกระดุมยีนเสื้อผ้ายีนนะครับ เราเอาขาแหลมๆนะครับมาเสียบลงไปนะครับ ถ้ายังเข้าไม่ได้นะครับเราก็ ขยายไปอีกนะครับเหมือนกับรูใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะทำรูใหญ่ให้ดูนะครับนี่ รูที่ใหญ่ๆนะครับ รูนี้นะครับนี่ รูกระทะรั่วนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือเราขยายรูนะครับขยายรูนี้ ออกมาแล้วได้รูที่ต้องการนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้เข้าไปนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นขาอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตีขาอลูมิเนียมนี้ให้บานนะครับ ลองดูนะครับ นี่ พอเราใส่ขาอลูมิเนียมเข้าไปนะครับแล้วก็ตัดขานะครับ ตัดขาให้มันสั้นลงนะครับมันจะได้ตอกง่ายนะครับ ถ้ามันยาวมันจะตอกยากนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะตอกกันนะครับ ตัวนี้คือตอกไปรูหนึ่งนะครับนี่รู เดี๋ยวเราจะตอกอีกนะครับ นี่มีอยู่สองรูนะครับสองรูนี้ เดี๋ยวจะลองทำดูนะครับ ตอนนี้
จับข้าวปานไม่ลงหรอก
ก็ตอกไปสองรูแล้วนะครับตอนนี้
โก้ไปขายของ ยกของลงมา บนรถเนี่ย
ก็นะครับน้ำไม่รั่วแล้วนะครับเพราะว่า นี่นะครับ ยกตูดดูก็ไม่รั่วนะครับเพราะว่าอันนี้มันหนักนะครับยกไม่ขึ้นนะ <laughs> น้ำ เพราะว่า ตอนใส่น้ำน้อยๆดูก็ไม่รั่วนะครับอันนี้แช่ไว้นะครับเพื่อที่จะล้างนะครับ ตอน ยกไม่ขึ้น นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ทำใช้มาหลายอันแล้วอันนี้จะล้าง เพราะมันทิ้งไว้นานนะครับ ก็ยังผัดได้นะครับ มันเป็นกระทะเหล็กนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เช็คดูแล้วไม่รั่วนะครับ ใครอยากเอาไปทำ ขอให้มีอลูมิเนียมก็ตีเข้าไปได้นะครับอลูมิเนียมตีแล้วมันจะบี้ง่ายนะครับ นี่นะครับอย่าเอาตะกั่วนะครับ ถ้าตะกั่วมันจะ ละลายเวลาเราทอดต้มนะครับ หลังจากที่ซ่อมนะครับ ท่านก็เอากระดาษทรายขัดหน้ามันอีกได้นะครับ เราเช็คดูแล้วว่าไม่รั่ว เราก็กระดาษทรายขัด อันคราบดำๆที่ติดอยู่มันเป็น น้ำมันนะครับ ที่เราวางไว้กอง กระทะนี้มันผ่านการโดนไฟนะครับ ไหม้นะครับ เพราะว่าลืม ปิดแก๊สนะครับ แบบว่า เปิด ทำกับข้าวไว้นานแล้วไหม้เลยนะครับ เราก็เลยจะมาซ่อมให้ท่านผู้ชมเผื่อใคร ไม่มีเครื่องเชื่อมนะครับ ก็ใช้พวกอลูมิเนียมนะครับได้เลยนะครับ คือที่เรายังไม่ล้างคราบดำๆออก อยากให้ดูว่ามันเป็นกระทะ เก่าที่วางไว้นะครับ คราบ น้ำที่มันเป็นสนิมนะครับ มันไม่ใช่สนิมนะมันเป็นคราบ ดำๆเกาะนะครับ ถ้าเราล้างแล้วก็ขัดกระดาษทรายมันก็จะ ออกไปนะครับ เวลาเราทำกับข้าวมันก็จะลื่นนะครับ เพราะว่าเราขัดกระดาษทรายตรงที่เราตอกอลูมิเนียมลงไปนะครับ บางคนเผื่อมันรั่วรูเดียวก็ซ่อมง่ายนะครับ อันนี้มันรั่วหลายรูนะครับ มันก็จะดูยากไปหน่อย ถ้ารั่วรูเดียวตอกโป้งเดียวก็เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม